บ้านหลังนี้นะครับ สร้างประมาณหนึ่งปีนะครับ บ้านก็มีรอยร้าวต่างๆ โดยที่ทางลูกค้าได้ติดต่อทางบริษัทเข้ามานะครับ ว่าบ้านมีรอยร้าวบ้านน่าจะมีการทรุดมีการเอียงนะครับ ของฐานรากหรือเสาเข็มนะครับ โดยเบื้องต้นได้ส่งรูปให้ทางบริษัทดู ทางบริษัทก็ดูแล้วคร่าวๆของรอยร้าวที่ส่งมาให้ส่วนใหญ่แล้ว ทางบริษัทก็แจ้งไปว่าน่าจะเป็นรอยร้าวทั่วไป แต่ต่อมาทางลูกค้าเพื่อความมั่นใจและความสบายใจก็เลยได้ติดต่อทางบริษัทเข้ามาให้ทำการตรวจสอบ นะครับ การทรุดเอียงค่าระดับต่างๆนะครับ แล้วก็ปัญหาทางด้านโครงสร้างนะครับ จากเบื้องต้นที่เราดูรอบบ้านเนี่ยรอยร้าวส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรอยร้าวมุมหน้าต่างนะครับเฉียงเฉียงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุมหน้าต่างเกือบหมดเลยนะครับ รอยร้าวพวกนี้เกิดจาก รอยร้าวจากการฉีก นะครับ ตามมุมหน้าต่างเนื่องจาก คานเอ็นหรือเสาเอ็นนะครับ อาจจะเวลาฉาบอาจจะไม่ได้มีการใช้ลวดกรงไก่กรุ หรือติดตั้งก่อนจะทำการฉาบนะครับ อีกทั้งตัวบ้านหลังนี้เป็นบ้านลักษณะขัดมันนะครับ ไม่มีสีนะครับทำให้ ไม่มีส่วนที่ปิด รอยร้าวได้นะครับ ก็เลยทำให้เกิดรอยร้าวได้ ดังนั้นรูปแบบลักษณะรอยร้าวต่างๆเนี่ยมันก็สามารถจะเป็นตัวบ่งบอกได้เหมือนกันนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มีการทรุดมีการเอียงหรือเปล่านั่นเองนะครับ สนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับ บริษัท all engineering service dot com ครับ